สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโจดันโจนะวันนี้เราอยู่กับเกม NIKKE นะครับและวันนี้ผมจะมารีวิวทรีน่าที่เพิ่งเข้าตู้ในวันนี้นะครับผมหลายคนอาจจะถามว่าตัวละครตัวนี้ limited ไหมคำตอบก็คือเป็นตัวละคร nikke ปกตินะครับก็คือถ้าออกจากตู้ไปแล้วก็จะเข้าตู้ตามปกตินะครับผมเพราะฉะนั้นแล้วหลังจากออกจากตู้ไปแล้วเพื่อนๆก็สามารถหาทรีน่าได้จากตู้ถาวรนะครับผมโดยที่ผมจะเอาข้อมูลจาก preview skill ตัวละครเนี่ยมาพูดต่อนะครับเพื่อไม่ให้มันยาวจนเกินไปนะถ้าใครยังไม่รู้จัก skill ของทรีน่าเนี่ยให้ไปดูคลิป preview skill ตัวละครนะครับอ่ะโอเคมาเริ่มต้นที่ skill ที่ 2 กันก่อนนะครับผมที่น่าสนใจมากๆเลยเพราะว่าทรีน่าเนี่ยสามารถที่จะ buff unit พันธมิตรธาตุไฟฟ้า1 unit เนี่ยที่ใช้ปืนไรเฟิลจู่โจมนะครับ คือภาษาอังกฤษมันเขียนว่าไรเฟิลแต่ว่าภาษาไทยมันก็เลยก๊อปตามนะ หลายคนอาจจะงงว่ามันเป็น sniper rifle หรือเปล่า จริงๆ ไม่ใช่นะครับ จริงๆ เป็นปืน AR Assault Rifle หรือภาษาไทยคือไรเฟิลจู่โจมนะ เข้าใจตรงนี้กันก่อนนะ ทีเนี้ย buff ที่ให้สกาขาวเนี่ยคือให้เยอะมาก damage โจมตี 95% และให้ความเร็ว reload อยู่ที่ 51% โดยประมาณนะ เต็ม full burst 10 วินะครับทรีน่าขอแค่กด burst ซึ่งเป็น burst 2ครับ สกาขาวเป็น burst 3โอเค เดี๋ยวผมจะเอาทรีน่าตัวทดลองในห้องจำลองนะครับ โดยที่ผมจะมาเล่นกับสกาขาวนะครับ โดยที่เปิด auto ทั้งหมด 3 นาทีเต็มไม่คุมมือนะครับผม ก็ปล่อยยิงไปซึมๆนะครับ โดยเทียบกับตัวละคร meta ที่ยิงซึมๆเหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่นลูดมิล่าและก็โมเดเนียนะครับ ซึ่ง 2 ตัวนี้เป็นปืน MG ที่มีเรื่อง Advantage ในเรื่องของการตีแกนในบอสห้องจำลองที่เปิดแกนตลอดนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าสกาขาว damage ที่มีทรีน่า damage จะเท่าไหร่นะครับ เมื่อได้ buff ทรีน่ามาแล้วนะ damage ของสกาขาวเนี่ย ถ้าเราหยุดดูเนี่ย damage จะอยู่ที่ 1,700 ล้านนะครับค่อนข้างเยอะมากๆเลย แล้วก็บอสไม่ได้แพ้ทางธาตุตัวไหนเลยนะครับ บอสเป็นธาตุเหล็กนะสกาเลตลุดแล้วก็โมเดเนียไม่ได้ advantage ในเรื่องของชนะทางธาตุนะครับผมราพี่ด้วยเช่นกันนะ ทีนี้ผมจะเอาทรีน่าออกและใส่คลาวเข้าไปแทนนะครับผมถ้าเหมือนกันหมดเลยนะครับ และคลาวก็เป็นตัว buff top meta ของเกมอีกเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวมาดูเทียบ damage กันระหว่างว่าสกาขาวใช้ทรีน่ากับสกาขาวใช้คลาวเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลมากฏว่าถ้าคุณใช้ทรีน่าเนี่ย damage ของสกาขาวเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมา 70% นะครับผมจาก 1,000 นะ แต่ถ้าสมมุติคุณเปลี่ยนจากคลาวเป็นทีน่าเนี่ยลูดมิล่า damage จะลดไป 32%โดยประมาณ โมเดเนียจะลดไป 22 และลาพีจะลดไป 41 นะครับ บอสเปิดแกนตลอดเวลา และสกาขาวตีไม่ติดแกนตลอดเวลานะครับผม นี่คือประสิทธิภาพของทรีน่าโอเค ทีนี้ถ้าสมมุติเราเทียบ damage ซ้ายกับขวาเนี่ยก็คือเราใช้คลาวตัว meta เลยนะ กับใช้ทรีน่าที่ให้สกาแบกตัวเดียวเนี่ย damage ของ DPS 3 ตัวด้านล่างไม่นับราพี่นะครับผม damage จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ถ้าทางขวาที่ใช้ทรีน่าเนี่ยจะอยู่ที่ 1,733 นะครับ ในขณะที่ถ้าเป็นทางซ้ายที่ใช้คลาวเนี่ย damage DPS burst 3ทั้งหมดเนี่ยจะรวมกันอยู่ที่ 3776 นะครับผม ก็คือ damage ใกล้กันมาก โดยที่สกาเลตขาวเป็นคนแบกแค่ตัวเดียว นี่คือแบบว่าชุบชีวิตสกาขาวขึ้นมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย buff ของทรีน่าเนี่ยทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับ ในเรื่องของคอนเทนต์ PVE นะ ยังไม่นับเรื่องการให้คงกระพันก็คืออมตะกับสกาเลตใน PVP อีกนะครับผมบอกเลยว่าเล่นได้โดดเด่นทีมเดียวก็จริงนั่นก็คือสกาขาว แต่สกาขาวเป็นตัว meta ใน PVP อยู่แล้ว แล้วทำให้กลับมายืนใน PVE คอนเทนต์ตีบอสได้อีกเนี่ย ผมคิดว่าต่อให้มีทีมเดียวในปัจจุบันแต่ทรงพลังมาก ๆ เลยนะครับผม นอกจากนี้ไม่พอเนี่ยเวลากด burst skill เนี่ยเขาได้ damage โจมตี 21%ด้วยนะครับ และให้ Max HP 20%ด้วย Max HP เนี่ยช่วยในเรื่องของ PVP เนาะก็จะไม่ค่อยพูดตรงนี้สักเท่าไหร่นะ ทีนี้เรามาดูเรื่อง buff กันบ้างครับผม เพราะว่ามันเป็น buff ตัวใหม่นะ buff ของทรีน่าเนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 แบบนะครับผม ถ้าศัตรูมีตัวเดียวที่ไม่ใช่นิเกะก็คือไม่ใช่คอนเทนต์ PVP เป็นคอนเทนต์ตีบอส ถ้าบอสยืนตัวเดียวเนี่ยทรีน่าเนี่ยจะ buff skill ที่เขียนว่าส่งผลกับศัตรูทั้งหมดนะครับผม โดยที่ให้ damage อยู่ที่ 435%เป็นระยะเวลา 5 วิ ตรงนี้ test มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาสกาเลตไปปาดโดยที่ไม่มี buff ทรีน่านะครับ damage จะอยู่ที่ประมาณ5,500,000นะครับ อันนี้คือไม่มี buff ทรีน่านะ burst 2เป็นอาจารย์มาเซน่าไม่ได้บวก buff อะไรเลย burst 1เป็นราพี่นะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเอาทรีน่ามาทำการ buff สกาเลตเมื่อทำการปาดใส่บอสแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ damage จะพุ่งออกมาอยู่ที่ 35 ล้านนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย buff ของทรีน่าที่พูดใน preview skill ตัวละครเนี่ย เราจะถือว่าเป็น buff ที่คูณตรงนะครับ แล้วก็อยู่ในตัวคูณของ Damage Up นะครับผม เดี๋ยวผมจะคำนวณให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะ ก็โดยที่ตัวละครทรีน่าในห้องจำลองเนี่ย คือ skill เต็ม 10 10 10 นะครับผม เพราะฉะนั้น buff ก็จะเต็มที่ ถ้าสมมุติว่ายังไม่มี buff อะไรเลยเนี่ย damage จะอยู่ที่ 5.5 ใช่ไหมครับผม แต่ทีนี้ผมจะรวมตัวคูณกันก่อนนะ ตัวคูณของทรีน่าเนี่ยคือ 435% นะครับผม บวกด้วย damage โจมตีที่ buff ให้กับสกาเลตนะครับผม จาก skill ที่ 2 95%และจาก skill burst อีก 20%นะครับ รวมเป็น 115% นะครับผม เพราะฉะนั้นจะได้ตัวคูณอยู่ที่ 5.5 นะครับผม รวมกับ base ตัวเองก็จะอยู่ที่ 650% นะครับผม ทีนี้เราไปคูณ base เดิมครับ ก็คือ 5.5 ล้านนะครับผม damage จะอยู่ที่ 35 ล้านนะครับผม ก็ตรงเป๊ะเลยนะครับ 35 ล้านนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น damage ในช่องของ damage up นะครับผมเป็นตัวคูณที่ดีมากๆเลยสำหรับสกาเลตขาวในเรื่องของการปาดนะถือว่าปาดแรงขึ้นเยอะนะครับผมแต่ว่าถามว่าโกงไหมไม่ได้โกงนะครับโอเค แต่ถ้าเป็นตัวละครที่เป็นตี damage แบบกระจายอย่างเช่น 2B เนี่ย ผลปรากฏว่าถ้าปาดไม่มี buff 14 ล้าน แต่ถ้าปาดมี buff อยู่ที่ 17 ล้าน ไม่ได้ buff ของทรีน่านะครับ ตัวแรกที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ย ได้จาก buff burst damage damage โจมตี 21% นะครับผมจะไม่ได้ buff จากรากชอนชัยนะครับผมสำหรับตัวละครที่เป็นตัวละครแบบประเภทตีทุกตัวแต่เป็น damage กระจาย เพราะฉะนั้น 3 ตัวนี้ที่เป็นตัวละคร nuke ใส่ทั้งจอแต่เป็นประเภท damage กระจายเนี่ยถือว่าดับฝันกันไปเลยนะครับ เพราะฉะนั้น 2B ก็จะไม่ได้เรื่อง buff ของทรีน่าตรงนี้นะครับ น่าเสียดายมากๆเลยไม่งั้น 2B จะเก่งกว่านี้เยอะเลยนะครับผม อันนี้คือ feel แบบเอามา buff สกาขาว เพราะฉะนั้นตัวละครที่ไม่ใช่ damage กระจายและเขียนว่าโจมตีใส่ศัตรูทุกตัว โดยที่เขียนคำว่า damage burst skill ก็จะสามารถใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวละครอย่างควินซี่ที่เขียนว่าส่งผลกับศัตรูทั้งหมด แต่เขียนว่าสร้าง damage กระจาย อันนี้จะไม่ได้นะครับ up แบบนี้ฮาลานก็ meta นี่ครับ meta มัน buff AR มึงจะเอาแค่ฮาลานมาปาด skill มึงอัพ burst ให้มันเต็ม 10 ด้วยนะแล้วกูเข้าไปตรวจ ID แล้วมึงไม่อัพ burst ฮาลานเต็ม 10 กูจะยิงมึงอีกนัดหนึ่งกูแช่งให้มึงหลุด rate ฮาลานด้วยไอ้กวก โอเค ต่อมามาพูดถึงเรื่องของการ gen gauge กันนะครับผม เพราะว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ในคลิป preview เนี่ยผมคาดการณ์ว่าน่าจะ gen gauge เก่งนะครับผมจากการที่เวลายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยเราดูแอนิเมชันการ reload เนี่ยคือเขาใส่กระสุนเนี่ยทีละนัดนะครับ ถ้าสังเกตดีๆแล้วเนี่ยคือคุณจะเห็นว่า
คลิปนี้สนับสนุนโดย YADA Game Center เพชรของที่นี่เจียระไนมาแล้วทุกเม็ด ไม่มีแร่เกลือ มีแต่แร่เพชร โจดันโจใช้บริการมาแล้วกว่า 1 ปีเต็ม ถ้านึกถึงร้านเติมเกมมือถือ นึกถึง YADA Game Center
ทรีน่าจะ reload แบบเป็นคลิปนะครับผม เพราะฉะนั้นจะ gen gauge ดีนะครับผม ผมจะเอาทรีน่าไม่ใส่คิ้วอะไรมาเลยนะครับผม ปรากฏว่ายิง 5 นัดเนี่ยเกจเกือบเต็มนะครับผม เมื่อไปเทียบกับตัวละคร meta อย่างแจ็คเคิลแล้วนะครับ โดยที่ผมถอดคิ้ว gen gauge เร็วของแจ็คเคิลออกนะครับ ยิง 5 นัดเท่ากันนะครับในโหมด content ตีบอส ผลปรากฏว่าแจ็คเคิล gen gauge น้อยกว่าทีน่าเล็กน้อยนะครับผม แต่ว่าถ้าใน PVP เนี่ยผมคิดว่าไงแจ็คเคิลก็น่าจะ gen gauge ไวกว่านะครับ แต่ สิ่งที่อยากจะบอกก็คือเขาเป็นตัว gen gauge เทพครับผม อันนี้บอกได้เลยนะครับผม ส่วนถ้าจะเอาตัวเลขชัดๆ เดี๋ยวค่อยไปดูจาก community อีกทีหนึ่งแล้วกันนะ เพราะว่าช่องผมไม่ได้เป็นคอนเทนต์ PVP จ๋านะครับ โอเค ทีนี้มาแนะนำอุปกรณ์การสวมใส่กันบ้างนะครับ ถ้าคุณทำ OL ให้กับทรีน่าเนี่ย ต้องบอกก่อนว่าทรีน่าเป็นตัวละครที่สามารถ heal เพื่อนได้ตาม Max HP จาก skill ที่ 1 นะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำ OL มา เขาก็จะ heal แรงมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่เขาไม่ได้ต้องการ sub stat อะไรที่มากมายนะครับ ถ้าสมมุติเอาเรื่องของการ gen gauge เนี่ย ก็แน่นอนครับ ถ้า PVE PVP เนี่ย ผมแนะนำว่าให้หา Max Ammo ก็คือจำนวนกระสุนนะครับ แต่ถ้าคุณเป็นคนผีบ้า PVP นะครับ แล้วคุณอยากจะเอาไปเล่นทีม speed สกาเนี่ย ให้หา charge speed แล้วก็ห้อยด้วย Defense ก็ได้นะครับผมจะทำให้ทีน่าได้ยืนนานมากยิ่งขึ้นนะครับผม อันนี้ก็จะมี2 option อยู่ที่ว่าคุณจะทำทั้ง2 option เลยไหม ถ้าไม่เล่น PVP ก็ไม่ต้องหาก็ได้ charge speed กับ Defense นะ ทีนี้มาแนะนำการอัพสกิลของทรีน่ากันบ้างนะครับผมสกิล1เป็นเรื่องของการ heal จริงๆผมคิดว่าถ้าคุณทำ OL มาอัพแค่ 4 ก็เพียงพอแล้วสำหรับการ heal ในคอนเทนต์ Solo Raid ผมคิดว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรมากมาย แล้วก็ถ้าบอสไม่ได้ตีแรงมากผมว่า0ดาวก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้ ทีนี้ถ้าคุณเอาไปชูสกาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น PVP หรือว่า PVE ตีบอสเนี่ยสกิล2กับสกิล burst เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับเพราะจะช่วยในเรื่องของการ boost damage สการวมไปถึงตัวละครอื่นๆด้วยนะครับรวมไปถึงบวก Max HP ด้วยนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยแนะนำว่าเบื้องต้นอัพ 477 ถ้าสมมุติว่าให้แนะนำจริงๆในมุมมองของคนที่เล่นคอนเทนต์ PVE อย่างเดียวจะแนะนำที่ 4 10 แล้วก็ 10 นะครับผมแต่ถ้าคุณเป็นนักชกเนี่ยคุณจะอัพสกิล1เยอะขึ้นก็ได้นะครับโอเคและนี่ก็คือการรีวิวทรีน่าที่เข้ามาในวันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่า Shift Up ในปีนี้เนี่ยออกตัวละครอะไรมาก็ดูทรงแล้ว ไม่มีตัวที่จะทำให้เราได้พักอย่างสบายใจเลยครับสำหรับผู้เล่น End Game นะก็ถือว่าได้ใช้ทุกตัวเลยครับหลังจากที่เปิดปีมาจนถึงกำลังจะครบรอบ 2.5 ปีแล้วเนี่ยผมยังมีความรู้สึกว่ามันใช้ได้ทุกตัวเลยนะครับไม่กะให้ผู้เล่นได้พักกันเลยนะครับผมตัวละครออกมาดูมีทีมเป็นหลักเป็นแหล่งไม่เหมือนกับปีที่แล้วที่บางตัวดูพิกลพิการแล้วเราก็ด่าเกมแต่ว่าก็ดีได้พักแต่พอปีนี้เหมือนเขาจะดีไซน์ตัวละครออกมาได้ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องรูปลักษณ์นะครับผมรวมไปถึงเรื่องความสามารถของสกิลนะต่อให้เป็นทีมเฉพาะแต่ถ้ามัน value กับตัวละครอะไรบางอย่างที่ทำให้ตัวละครเก่ากลับมาได้เนี่ยผมก็คิดว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับทรีน่าก็รบกวนคอมเมนต์บอกผมกับเพื่อนๆใต้คลิปนี้หน่อยแล้วกันนะครับคลิปนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับโจดันโจด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเพื่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ